ขอหมูรองขาสิ ข้าชอบพุงหมูอุ่นๆ หนุนแก้ปวดขา สักตัวไม่อ่ำ
No, thank you.
นั่งสิ นั่ง ออกไปได้ พวกตุ้มตุ้ยอยู่ไหน เจ้าต้องพบพวกเขา ตุ้มตุ้ย อ๋อ กลิ้งมาแล้ว น่ารักไหมล่ะ ครูอ้วนผุดเพี้ยนสนุก พูดสิ ขอคำๆนะ
Hmm.
พูดสิ
Is that being... No, it isn't. Not a bit, no. And Jerry was, I believe it's so. No, it ain't so no how.
<laughs> ข้ารักเด็กตุ้มตุ้ยของข้า เอาล่ะ ออกไปได้ อำ ขวัญใจคนใหม่
Does she have a name?
อำ
I believe your name has slipped the Queen's mind.
นางชื่อว่าอำ ปัญญาอ่อน
From Umbridge.
เปิดปากนักโทษได้ยัง
He's stubborn.
โดนซ้อมน้อยไป เอาตัวมา เรารู้ว่าอลิสหวนคืนสู่วันเดอร์แลนด์ เจ้ารู้ไหมว่านางอยู่ไหน
I've been considering things that begin with the letter M. Moron.